สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง KaiGail Channel นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวเขาหน่อเขาแก้วนะคะอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศของ ทางเขาหน่อเขาแก้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างล่างน้ำก็จะท่วมนิดนึงนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นนาข้าว ให้ดูบรรยากาศ โอ้หนูเกลเตรียมไปต่อ คิวเล่นชิงช้า ข้างล่างเป็นพื้นน้ำก็สวยไปอีกแบบ เป็นนาข้าวก็สวยไปอีกแบบ บรรยากาศสวยงามมาก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ช่วงโควิดไม่ค่อยมีใครมา เราก็จะเที่ยวกันแบบสบายๆ สวัสดีค่ะ โอเคหนูเกลไปเล่นมายังคะชิงช้า <laughs> ร้อนก้น โอ้ร้อนก้นเลย
เดี๋ยวเราไปตรงป้ายกันนะคะ
ไปค่ะ ไปถ่ายตรงป้ายกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไป
ไปเกลนำไปเลยได้ไหมคะ
ต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรกันแล้ว
อ๋อเราต้องเดินอย่างระวังนะคะ เพราะว่า ข้างๆมันไม่มีอะไรกั้นเลย
หัวแตก
ป่ะหนูเกลพาพี่ๆไปดูดิ
จริงๆแล้วน้ำไม่ลึก
ตรงนี้น้ำท่วมค่ะ เมื่อก่อนเป็นนาข้าวนะคะ
เป็นน้ำท่วม
ใช่
ก็ปลูก ถ้าอยากดูได้นะเนี่ยบันได นั่งดิ สวรรค์สวรรค์
โอ้ ไปสวรรค์กันนี่ตรงนี้เป็นบันไดสวรรค์
ขึ้นกับ นะคะเดี๋ยวเรา
หนูไปนั่งตรงนู้นก่อนไหมชิงช้าก่อนไหม
รอก่อน รอก่อน
แล้วก่อนนะคะเขาถ่ายรูปอยู่
ไม่ได้
นี่ถึงป้ายแล้ว
ก็ไม่มีแรง วิ่งมาได้
ไม่ต้องวิ่งก็ได้ค่ะเดี๋ยว
โอ้สวยมาก สวยมากอยากลงไปเล่นนะ
ว้าย น้ำเสียหรือเปล่าคะ
เสียแล้วค่ะ
น้ำมันสกปรก
น้ำเสียค่ะผมจะมาตา ตะเหือนค่ะ
ยืนเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปให้ตรงนั้นแหละค่ะคนเดียวเลย หันหน้ามานี่ก่อนหันหน้ามานี่ก่อนเลย
ยกลงไม่ได้จะแสบตา
ไม่เป็นไรค่ะ
พ่อหยีตา
ค่ะได้แค่นั้นแหละค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
แสง
แสบตา
มันมาตรงนี้
ขึ้นไปนั่งได้ร้อนก้นไหมคะ นั่งตรงนอนหนู
หลบแดดด้วย
นอนหนูหลบแดดด้วยโอเค
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะคะ
ปะ เราไปกันดีกว่าไหมคะ
นี่
มี ไปไหนอะคะ
ตรงนี้มีตรงล็อกด้วยค่ะ
โอ้นี่ล่วงไปแย่เลยนะ คุณต้องเดินดีๆโอ้ตรงนี้มีร่มด้วยค่ะ
ตรงล็อก นี่กรงล็อกนะคะ
อ๋อมีกุญแจให้ล็อกนี่ แต่ไม่ค่อยมีใครมาล็อก <laughs>
ตรงนี้หลบแดดด้วย
หลบแดดได้โอเค
เดี๋ยวเราขอนั่งตรงนี้ก่อน
นั่งก่อนเหรอ นั่งชมวิวก่อนเหรอ โอเคนั่งชมวิวแป๊บนึง
ทุกคนเดี๋ยวเราไปตรง ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้ย
ปะรอแล้วค่ะ
เยอะมาก
คุณแม่ไปแล้วนะคะ
กระโดดเลยไหม
กระโดดได้ โดดเลย one two three
เฮ้ย ถ้าขอนะ ให้ดู
ไปไป
เรา กับพี่ถูกไหมคะ
กลับไปรถเราดีกว่า งั้นคลิปนี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หนูเกลหันมาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> อย่าลืมกดติดตามช่อง KaiGail Channel ให้พวกเราด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ